สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Love Intelligence นะครับรายการที่จะมาบอกเล่าถึงเรื่องความคิดนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองในด้านของสมอง
ค่ะ
กับอาจารย์หมอแพนเช่นเคยนะครับ
ค่ะ คือเรารักด้วยสมอง
รักด้วยสมองนะครับอย่าไปรักด้วยเขาเรียกว่าอารมณ์หรือตามหัวใจอย่าไปตามตัวเองเยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ คือเมื่อใช้สมองแล้ว
ครับ
เราต้องเอาสมองนำอารมณ์
ครับ
เพื่อไม่ให้อารมณ์ทำให้เราพัง
เพราะคนเราสุดท้ายจะพังเพราะอารมณ์เหมือนที่อาจารย์หมอบอกวันนี้คำถามครับอย่างที่จั่วหัวไป
ค่ะ
ทำไมคนเราเนี่ยนะฮะชอบไปอาละวาดหรือว่ามีเรื่องนะครับหรือโกรธเนี่ยกับคนใกล้ตัวยกตัวอย่างเช่นบางทีเนี่ยเหตุการณ์เดียวกันเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมมติพ่อบ้าน
ค่ะ
แขกมา
ค่ะ
ไวน์ตกแตกเปล่งโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
แม่บ้านมาเก็บเดี๋ยว
ค่ะ
ระวังเหยียบ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคนเมียทำหรือลูกทำเพลง
จะ ด่าแหลกเลยใช่ไหม
โอ้โห ยันเย็นนะทุ่มซามอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนแม่ไม่มีผิดมันเรื่องเดียวกันแท้ๆพี่แพน
ค่ะค่ะ
มันทำงานยังไงฮะความคิดของเราเนี่ย
คือความคิดของคนเราเนี่ย
ครับ
คือมันเป็นอันนี้ต้องพูดตรงๆเลยนะคะว่ามันเกิดจาก
ครับ
อีโก้
เกิดจากอีโก้ก่อนนะอ่าฮะ
ค่ะ อีโก้ก็แต่อีโก้ที่กำลังจะพูดนี้ก็คือว่า เวลาสมมติว่า ความคิดของคนเรามีผลกับ คือเวลาเขาว่าคุณกิ๊กอย่างเงี้ย
อืมอืม
ถ้าสมมติว่า หมอว่าคุณกิ๊กว่า เห็นแก่ตัว
อืม
แต่หมอเป็นคนไกลตัว
อือฮึ
กับแฟนคุณกิ๊ก ว่าคุณกิ๊กว่าเห็นแก่ตัว คุณกิ๊กจะโกรธใครมากกว่ากัน
อืม กดแฟน
โกรธแฟนนะคะ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่า
คำเดียวกันแท้ๆ
คำเดียวกัน
คำเดียวกันแท้ๆสมมติคนไกลๆเห็นแก่ตัวมึงรู้จักกูดีแค่ไหนช่างแม่ง
ใช่ไหม
แต่ถ้าแฟนพูดเนี่ย เฮ้ย ฉันทำเพื่อเธอมาตลอดชีวิตแล้วมึงยังไม่เห็นค่าอีกมันคนละเรื่องกันไงฮะ
เห็นไหมฉันทำเพื่อเธอมาตลอดชีวิต
อ่ะ อ่า
แต่คุณยังไม่เห็นค่ะมันคืออะไรมันคืออีโก้ของคุณกิ๊ก
อ่า อืม
แต่อีโก้ของคุณกิ๊กนี่ที่โชว์ออกไปกับคนใกล้ตัวเนี่ย
อือหือ
คืออีโก้ที่พยายามจะข่มเขา
อืม
นึกออกไหมคืออีโก้ที่พยายามจะข่มเขาเพราะคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณกิ๊กคือคนที่รู้จักคุณกิ๊กจาก inside out
เขารู้จักเราดีที่สุด
ใช่เขารู้จักเราในข้างใน
ข้างในที่สุดนะฮะดังนั้นไอตัวอีโก้เนี่ยใครยิ่งรู้จักเราเยอะมากขึ้นเท่าไหร่
ค่ะ ใช่
จะยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้นเหรอฮะ
จะแรงมากขึ้นก็คือเป็นการแสดงออกมาแบบกด
อ๋อ
แต่ว่าอีโก้ถ้าสมมติว่าคุณกิ๊ก
อ่าฮะ
ไป ไปอย่างเงี้ยที่บอกว่าทำแก้วไวน์แตก
อา
กับคนแปลกหน้าอย่างหมอ
คนแปลกหน้าไม่รู้จักพี่แพนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรระวังเหยียบระวังเหยียบทำไมเอ่ย
ไม่เป็นไร เพราะอีโก้อีกแบบหนึ่งก็คืออีโก้ที่คุณกิ๊กกลัวว่าเขาจะ
มองเรา
ไม่ดี กลัวว่าหมอจะมองคุณกิ๊กไม่ดีนี่ก็คืออีโก้นะ
อ๋อ ว่าแบบ อ๋อก็เป็นอีโก้อีกชนิดหนึ่งอะฮะ
ใช่ ก็มองคุณกิ๊ก
มันกลัวกลัวกลัวหมอจะมองผมไม่ดีคราวนี้ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นก็ต้องเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นคนใจแคบ
ใช่ เออ
แค่ไวน์ขวดเดียว
เออ
เออดังนั้นต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรสุดท้ายก็คือเพื่อทำให้ตัวเอง
เออ ดีรู้สึกดี
ดูดีอะฮะ
แต่ในขณะที่คนที่ใกล้ตัวคุณ
คนที่อยู่ใกล้ตัวปุ๊บ
ไปว่าคุณกิ๊ก
อา
คุณกิ๊กรู้สึกอีโก้คุณกิ๊ก
เรารู้สึกว่าอีโก้เราหายไปเราก็เลยต้องข่ม
หายไป เราต้องกลับโจมตีกลับไปใหม่
อาอ๋อดังนั้นสุดท้ายแล้วก็คือว่าเราที่เราเคืองหรือเราโกรธหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราพยายามจะรักษาอีโก้เราไว้
ถูกค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นใครทำอะไรเราปุ๊บอย่างสมมติไวน์แตกปุ๊บผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อรักษาให้ผมดูดีเพื่อจะเป็นอีโก้ว่า
ใช่ ใช่
ฉันยังดูดีอยู่นะ
ใช่
คนใกล้ตัวมาด่าก็ต้องพยายามข่มมันให้ได้เพื่อจะได้
แต่เป็นการ respond คนละแบบ
แต่เป็นการ response คนละแบบอันนี้แบบบวกไอ้นี่แบบลบ
ค่ะ ลบ
แต่ถ้าเกิดเป็นคนใกล้ตัวในส่วนมากเราจะเอาสันดานผสมเข้าไปด้วย
ออกมาเลยเป็น animal เลย
เป็นเหมือนกับว่าคิดอะไร
ค่ะ
ก็ใส่เข้าไปด้วยแต่สุดท้ายเพื่ออีโก้ของตัวเราอีกอยู่ดี
ค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้น
อะฮะ
คือ ใน
ดังนั้นยิ่งสนิทมากก็ ยิ่งจะโดนหนัก
โดนหนักค่ะ
จะยิ่งโดนสันดานตัวนี้หนัก
เพราะฉะนั้นคือวันนั้นก็มีเคสของ
อือฮึ
ลูกของผู้ใหญ่นะคะ
ครับผม
ก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่เข้าใจเวลาพ่อโมโหเนี่ย
อืม
เขาจะ ต้องทำตัวยังไง
อะฮะ
หมอก็เลยบอกคนเราเนี่ย มันเหมือนสมุดเปล่า
อืม
ถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆ หมอเดินมา
ครับ
แล้วหมอเป็นสมมุติว่าหมอเป็นลูกคุณกิ๊ก
ครับ
สมมุติหมอเป็นลูกคุณกิ๊กนะ
อาๆๆสมมุติเป็นลูกนะ
แล้วหมอบอกว่า ทำไมมึงโง่อย่างนี้วะ
อะฮะ ถ้าเป็นพ่อ
เป็นพ่อทำไง
โอ้พูดอย่างงี้ก็ต้องทุบกันนะครับ
ใช่ไหม
อะฮะ
คือสคริปต์พวกเนี้ย
ครับ
เพราะเราไม่เคยเจอและเราไม่เคยเตรียมตัว
อืม <coughs> ดังนั้นวิธีดีลกับคนที่มีอีโก้เนี่ยถ้าต้องอยู่กันในครอบครัวเนี่ย
ครอบครัว
ให้เขียนสกริปต์ขึ้นมา
ให้เขียนเลยว่า <coughs> คำพูดเนี้ยถ้าสมมติว่า
ถ้าเขาพูดคำนี้ขึ้นมา อืม
ถ้าเราพูดอย่างนี้ไปเขาจะรู้สึกไง ถ้าเราพูดอย่างนี้ไปเขาจะรู้สึกยังไง
อืม อ๋ออะฮะ
ค่ะก็เนี่ยเราจะมีในคอร์สในการ rewire the brain
อ๋อนี่คือ Rewind นะครับก็เป็นคอร์สของอาจารย์หมอที่กำลังทำขึ้นมากำลังเรียกว่าใกล้เสร็จแล้วล่ะทักเข้ามาได้นะครับเรียกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
Rewind หรือว่า ไม่ได้กรอกลับนะเป็นเหมือนกับต่อสายไฟในสมองใหม่
คือ ค่ะ ต่อสายไฟในสมองใหม่คืออย่างเคสที่ว่าลูกชายเนี่ยเห็นพ่อทำลงทุนแล้วก็ขาดทุนลงทุนก็ขาดทุน
อือฮึ ครับ
แต่พูดไม่เป็น
ลูกชายก็พยายามไปเตือนพยายามไปเตือนอะฮะ
แต่พูดไม่เป็น แต่ไปพูดแบบนี้
พอไปพูดผิดแบบอีโก้พ่อขึ้นคราวนี้กลายเป็นมีเรื่องกัน
มีเรื่องกันเลย
หรือสามีหรือภรรยาบางคนพยายามมาเตือนสามี
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ แต่ไปแย่ผิดทาง
ไปแหย่ผิดทางก็
ก็กลายเป็นว่าจากหวังดีกลายเป็นของขึ้น
ถูกก็ทะเลาะกันใหญ่เลย
คนละเรื่อง ดังนั้นคนเราต้องรู้จักสคริปต์
สคริปต์ค่ะ
ในการพูดคุยด้วยเดี๋ยวรีวายจะมีบอกถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะก็คือเอาง่ายๆคือว่าเราเหมือนกับเราพยายามจะอ่านนิสัยของคนคนนี้
ใช่
แล้วก็เราก็จะรู้เลยว่าเดี๋ยวพอเขาพูดคำนี้มาเราควรจะตอบอะไรเขากลับไป
ถูกค่ะ
ให้เป็น positive หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะฝึกเลยค่ะเราจะฝึกเลยเนี่ยเราจะ
อันนี้ต้องฝึกด้วย เพราะจริงๆไอ้คนด่าเนี่ยมันด่าไม่กี่เอาจริงๆไม่กี่ประโยคหรอก
ค่ะแต่เจ็บไงมันแค้นอืม
ใน meaning นะฮะแต่ถ้าเกิดเรารู้แล้วเขาจะพูดแบบนี้นะครับแล้วเราเรียกว่ามีไบเบิลอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตั้งไว้เลยว่า สมมุติว่าสามีกำลังจะมาด่าเราเรื่องกลับบ้านดึกไม่ทำงานหรืออะไรเราจะพูดคำเราจะไม่โกรธแล้วเราจะพูดคำนี้กลับไป
อะไรอ่า อ่า ค่ะ
ให้เขารู้สึกว่ามันคามลง
ค่ะใช่ค่ะ
เช่น <coughs> ยกตัวอย่างเช่นสมมติแม่บ้าน
ค่ะ
นะครับ ทุกครั้งที่ไปขอเงินสามีสามีจะด่าไม่หาเงินใช้เงินเปลืองแม่บ้านก็ต้องควรพูดถึงเรื่องงานในครอบครัว
อ่า ใช่
ที่มันหนักเหมือนกันเป็นอีกหน้าที่หนึ่งถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปขอเงิน
อือฮึ
ไม่ใช่เขาไม่ใช่ผู้ปกครองคุณอะ แต่
ลิปสติกแท่งหนึ่ง
อ่า
คนมันก็อะไร
ไอ้ ค่ะ
มันก็ต้องมีสคริปต์ไปก่อน
มันก็เป็นมันจะเป็นอันนี้เป็นบทของเวลาเรา train คนที่จะไปอยู่ในการเมืองเลย
ครับ
เพราะว่าเขาต้อง smart ในการพูด
อืม
เพราะนี่ก็คือเราจะฝึกความ smart
ตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
วิธีพูดทำให้คนเขารู้สึกว่า ไม่ถูกอีโก้เขาหายไป
ใช่แล้วก็
แล้วก็รู้สึกว่า
ได้ win-win situation
ได้ win-win ทั้งคู่
win-win ทั้งคู่ค่ะ
นะฮะ โอเคดังนั้นจะเห็นแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าคนเรานะครับทำไมถึงอีโก้สูงหรือว่าอาละวาดกับคนใกล้ตัวเพราะว่าเขารู้เรียกว่าคนคนนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ รู้จักเอา
รู้จักเราดีที่สุดจนไม่จำเป็นต้องมีมารยาทหรืออะไรต่อกันอีกแล้ว
ค่ะ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นการ
นะครับแต่แขกเนี่ยยังต้องมีมารยาท
ใช่
มีเพราะอะไรมีเพื่อเป็นอีโก้อีกชนิดหนึ่งให้เขารู้ให้เขารู้สึกดีกับเรา
ถูกค่ะ
แต่อันนี้มันมึงรู้จักกูอยู่แล้วกูรู้เป็นคนยังไงมารยาทเราออกไปดังนั้น
ค่ะ
เลยต้องใช้วิธีกดเอา
ใช่ก็
อันนี้คือธรรมชาติของ
ของมันหลัดโลกเลยค่ะ
สัตว์โลกมนุษย์ นะ <laughs> ฮะก็คือถ้าไม่มีมารยาทปุ๊บมันเลยต้องกด
ค่ะ
นะครับดังนั้นถ้าคนจะอยู่คนประเภทนี้มันก็ต้องมีการ์ด
มีการ์ดค่ะ
แล้วก็รู้วิธีในการ คุยให้เขาเรียกว่า
ค่ะ
ไปเสริมอีโก้อีกชนิดหนึ่งของเขาขึ้นมาแล้วกันให้เขารู้สึก
อ่า
proud ในการดูแลเราในการอยู่กับเราในการอะไรแบบนี้
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่เหมือนกันถูกไหมฮะอาจารย์หมอแพร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคพอเห็นภาพแล้วนะครับจริงๆแล้วอีโก้มีทุกคนไหมอาจารย์หมอขออีกทีหนึ่ง
โอ้มี
ยากดีมีจนยังไง
ทุกคน มีทุกคนค่ะ
เด็กเล็กเด็กน้อย
มีทุกคนค่ะ
มีเหมือนกัน
แต่เด็กเด็กเนี่ยด้วยความที่ตอนเด็กๆคืออีโก้เขา
<coughs>
2 ขวบเนี่ยอีโก้เขาจะเยอะมากเพราะว่าของเขาเนี่ยจะของฉันของฉันไม่ไม่ไม่
ครับ คว้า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 
ของฉันก่อนแต่พอเริ่มเรียนรู้ที่จะต้องมีการ
ว่าต้องมีแชร์ลิง
sharing
แบ่งปันก็จะเริ่ม
เริ่มที่จะ
รู้จักตรงนี้มากขึ้น
มีเริ่มรู้จักแต่ว่าคนบางคนก็ยังจะปล่อยให้ตัวเองเป็นอย่างนี้นะคะ
นะฮะ ครับ
มันก็เลย เวลาโตขึ้นมาก็เลยทำให้ คนรอบข้าง suffer
ครับผม แล้วใครดูอยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็เป็นคนที่อีโก้สูงอีโก้เยอะเกิน หรือมันไม่มีความสุขเลยนิ่งเลยนะครับ ลองปรึกษาอาจารย์หมอแพนเข้ามาดูอีโก้ไม่มีเลยก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่มี มีเกินไปก็ super ego ก็หนักเกินไปคนก็ไม่อยู่ด้วย
หนักเลยค่ะ ค่ะ
รู้จักบริหารมันให้พอดี แล้วชีวิตจะมีความสุขนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับอาจารย์หมอแพนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ถ้าชีวิตคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์เหล่านี้นะครับ เช่น ตกเป็นมือที่ 3 ของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ เจอความรักที่เป็นพิษ หรือเขาเรียก toxic relationship ตกอยู่ในความทรมานของความรักและชีวิตที่คุณเอาออกไม่ได้ มาแล้วครับ Restart คอร์สเดียวที่จะเอาคุณออกจากจุดนี้ เริ่มต้นตั้งแต่ Detox ความคิดที่เป็นความคิดลบของคุณเอาออกไป ตามด้วย Mind Searching ค้นหาจิตใจของคุณเอง ตามด้วย reflection นะครับ สะท้อนเอาความคิดและเอา6อารมณ์ลบของคุณออกไปนะครับ ในเรื่องการงานจุดที่เป็นอิคิไกจุดที่มีทั้ง passion สิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณทำได้ดี และอีกหลาย ๆ อย่างเป็นสูตรของญี่ปุ่นของชาวโอกินาวาและก็ brain block สิ่งที่มาบล็อกความคิดของคุณที่ทำให้คุณติดอยู่ในความทรมานนะครับ อีก 2 คลาสพิเศษสำหรับ Restart ที่ทำขึ้นมาในเรื่องของมือที่ 3 โดยเฉพาะถ้าคุณตกอยู่ในสถานะมือที่ 3 หรือเมียน้อยจำเป็น แล้วคุณต้องการออกจากจุดนี้ เพราะมันทำให้ชีวิตคุณทรมานทั้งชีวิต คุณจะออกไปได้อย่างไร คลาสนี้จะช่วยบอกเหตุผลและกล่อมอารมณ์ของคุณทุกอย่างให้คุณสามารถเดินออกจากจุดนี้ได้ อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้หญิงเลยคือเรื่อง toxic relationship หรือความรักเป็นพิษ บางทีคุณไปเจอผู้ชายที่เหมือนจะดีนะครับคือไม่เจ้าชู้ แต่จริง ๆ แล้วคุณอยู่แล้วชีวิตทรมาน ไม่ว่าเขาจะ control ชีวิตคุณ ห้ามคุณทำทุกอย่าง ห้ามเจอเพื่อนเจอฝูงขี้หึงเกินเหตุ ใช้วาจารุนแรงกับคุณ อยู่แล้วรู้สึกว่า self-esteem หรือว่าคุณค่าในตัวเองลดลงอย่างมหาศาลตกต่ำคุณจะต้องเดินออกไปจุดนี้อย่างไร และแก้ไขอย่างไร Restart ทั้งหมด 8 คลาส 8 ชั่วโมง จะช่วยคุณพาออกมาจากตรงนี้ เปลี่ยนทัศนคติใหม่ของชีวิตคุณทั้งหมด และจะพาคุณให้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างสดใส ชีวิตคนเรา ต้อง restart นะครับ คอมพิวเตอร์เวลาทำงานมาก ๆ โดนไวรัส โดนอะไรเข้ามาเยอะ ๆ hang ทำงานต่อไม่ได้ ชีวิตคนเราก็เช่นกัน ดังนั้นเครื่องมือเหล่านี้มาอยู่ในมือคุณแล้ว Restart ครับ 8 คลาส 8 ชั่วโมงที่จะเปลี่ยนความคิดคุณเป็นคนใหม่ เปลี่ยนทัศนคติของคุณเป็นคนใหม่ เอาความคิดลบเอา negative energy ออกไปจากชีวิตคุณ และเอาพลังบวกเข้ามาพร้อมจะเดินต่อกับชีวิตอย่างสดใส และคุณจะไม่ทนทรมานกับเรื่องเหล่านี้อีกต่อไป Restart ครับ รอคุณอยู่